สวัสดีค่ะ ป้าปนัดดานะคะ ค่ะ ก็ป้าก็ปฏิบัติธรรมมา 15 ปีนะคะ ก็พูดก็พูดค่ะ ป้าไม่เคยที่จะได้เข้าถึงธรรมะขนาดนี้ ป้านั่งสมาธิได้ข้ามวันข้ามคืน นั่งอดหลับอดนอน นั่ง 3 วันติดกันยังได้เลยค่ะ ก็ป้าก็กินข้าววันละมื้อนะคะ ก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็นั่งสมาธิ ก็ทนเวทนาได้ แล้วก็ตัวเบาลอย และโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มี เบาหวานความดันหัวใจก็ไม่มีนะคะ ไปตรวจโรคก็ไม่พบโรคสักอย่างนะคะ แล้วป้าก็ดูแลสุขภาพตัวเอง พิจารณาตัวเองว่าตั้งแต่เข้ามาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิกรรมฐาน ทำให้สุขภาพกายใจแข็งแรง กินน้อยนอนน้อย นี่คือเรื่องจริงผู้ปฏิบัตินะคะ ป้าก็จะไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะว่าป้าปฏิบัติ ป้ามาเผยแผ่ธรรมะนี่ดีจริงๆ อยากให้ทุกคนเข้าถึงธรรม อยากให้ทุกคนเข้าใจธรรมะ อยากให้ทุกคนบรรลุธรรม อยากให้ทุกคนเรียนรู้ในหลักธรรมนะคะ จะพ้นภัย พ้นเคราะห์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัยนะคะ จะไม่ได้มีสังขารที่ทรมานนะคะ เราบางสิ่งบางอย่างเราใช้ธรรมะนี่บำบัดกล่อมเกลาจิตใจเรา ทำให้เราเป็นผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน ได้ทำให้เราสุขภาพกายใจแข็งแรง และเราก็ได้ปฏิบัติแล้วก็มาเผยแผ่ และเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ มนุษย์ก็เวียนว่ายตายเกิดแค่นี้ค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าถึงธรรมและบรรลุธรรมนะคะ ไม่อยากให้พลาดพลั้งเสียเวลา ก็ป้าปนัดดามองเห็นเล็งเห็น เพราะป้าดาทำงานสังคมนะคะ ก็เห็นสังคมหลากหลาย ได้มาเล็งเห็นทุกวันนี้ก็ ทุกคนก็ไม่เข้าใจว่าจะมีกิเลสมากมาย จะมีความลุ่มหลง จะมีความประมาทตน ประมาทตน ประมาทในหลักศีลหลักธรรม และมีกิเลสในการลุ่มหลงงมงาย เรามาปฏิบัติ ประพฤติกายใจ สำรวมตัว สำรวมกายใจวาจา รักษาศีลรักษาธรรม เราเป็นชาวพุทธนะคะ เราอย่าละเลยนะคะ เราเป็นชาวพุทธ บรรพบุรุษเราก็เป็นชาวพุทธนะคะ เราอยู่แผ่นดินไทย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศชาติของเราเป็นประเทศ เป็นเมืองพุทธนะคะ ก็ป้าดาก็ไม่ได้มีความเก่งกล้าอะไรขนาดไหนหรอกค่ะ เพราะป้าดาก็ทำงาน ช่วยเหลือสงเคราะห์ทำโรงทานมาตลอด ก็จิตใจเราเป็นจิตกุศลเป็นจิตเมตตา มีอะไรดีๆ เราก็มาเผยแผ่ อยากให้ทุกคนเข้าถึงธรรมะ อยากให้ทุกคนปฏิบัติธรรม อยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมตาย คุณงามความดีของเรา เราต้องเตรียมพร้อม เราต้องทำนะคะ เราจะให้คนอื่นมาทำให้เราไม่ได้นะคะ ทุกคนเกิดมาใช้เวรใช้กรรม แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องเกิดมาหลายภพหลายชาติ เวียนว่ายตายเกิด แม้แต่พระอรหันต์ที่สำเร็จธรรม ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน บุญกรรมอะไรเราก็ทำขึ้นมาเองนะคะ ไม่มีใครทำให้เรา ไม่ว่าลูกครอบครัวคนที่รักเราขนาดไหน เขาก็ทำให้เราไม่ได้นะคะ คุณงามความดีเราต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเราเองนะคะ ประพฤติปฏิบัตินะคะ ป้าเอามาบอกนี่ป้าก็หวังดีนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในหลักธรรมนะคะ เวรกรรมก็มี บาปบุญก็มี นรกสวรรค์ก็มี ความดี ความไม่ดีติดตัวเราก็มีมาก เราอย่าประมาท เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ การใดๆก็ช่าง เราต้องปฏิบัติธรรม และเราจะบรรลุธรรม เราจะเห็นแสงสว่างของธรรมะจริงๆนะคะ คนเราจะลุ่มหลงกิเลสทั้งนั้น ความขี้เหนียว ความตระหนี่ ความไม่เสียสละ ความไม่ใส่ใจกับธรรมะ ความที่ว่าลุ่มหลงต่างๆ ความสวยความรวย ความมีฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ ความร่ำรวย นั่นแหละมันเป็นกิเลสนะคะ กิเลสนะคะ คนเราตายไปเป็นเปรตเยอะนะคะ พวกเศรษฐี พวกคนรวยๆที่เป็นเปรตกันเนี่ยมีเยอะนะคะ ที่เพราะเขามีแต่ความละโมบโลภมาก มีแต่ความแบบว่าสะสม ซึ่งความดีไม่มีเลย คดโกงอะไรต่ออะไรนี่ นั่นน่ะมันเป็นความลุ่มหลงนะคะ ความดีเท่านั้น คุณธรรมเท่านั้น ศาสนาเท่านั้น ศีลเท่านั้น ทานเท่านั้น บุญเท่านั้นที่จะนำเราให้เข้าถึงธรรมะ จงปฏิบัติธรรม และท่านจะบรรลุธรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ